สวัสดีครับพี่น้องชาว Garpor Variety ครับคลิปชี้เป้ารถเก่าวันนี้ครับเราก็มีรถตู้เล็กมานำเสนอกันนะครับนะคันนี้เป็น รถตู้ตระกูลซูซูกินะครับสภาพก็ค่อนข้างจะ สวยเลยทีเดียวนะแล้วก็เป็นรถปีที่ว่า ไม่ใช่ รุ่นเก่าซะทีเดียวนะครับที่อยู่ในตระกูลรถกระป๋อนะถือว่าคันนี้ก็ถือว่าไม่ใช่เป็นรถเก่าซะทีเดียวนะครับ เป็นรถ กลางๆนะ อะไรก็ถือว่า หาไม่ยากครับเพราะว่า ยังไม่ใช่รถเก่าซะทีเดียวครับ แต่ถ้าเทียบกับไดฮัตสุแล้วไดฮัตสุนี่จะหาง่ายกว่านะครับหลากหลายกว่าสำหรับ คนที่เล่นรถกระป๋อนะครับแต่ว่าซูซูกิเนี่ยรูปทรงเขาจะ สวยแบบแมนๆผู้ชายผู้ชายหน่อยครับนะ ถึกๆแต่ว่าไดฮัตสุนี่ เราจะเห็นมากกว่า ซะส่วนใหญ่นะครับในตระกูลรถกระป๋อที่เรา เห็นใช้กันนะครับนะไม่รู้ว่าทำไมเหมือนกันนะครับแล้วก็ อะไหล่ไดฮัตสุเนี่ยจะหาง่ายกว่าครับ นะ ถ้าเป็นรถเก่าๆด้วยแล้วเนี่ยไดฮัตสุจะหาง่ายกว่า ซูซูกิเนี่ยจะหาค่อนข้าง ยากกว่าแต่ว่าก็ไม่ใช่ว่ายากซะทีเดียวครับ ในรุ่นเก่าๆนะส่วนใหญ่มันจะไม่ค่อยมี เท่ากับ ไม่ใช่ไม่ค่อยมีเยอะเท่ากับ ไดฮัตสุนะครับอันนี้ก็ ให้ข้อมูลกันไว้นะครับสำหรับคนที่เพิ่งหันมาสนใจรถกระป๋อนะครับ ส่วนใหญ่คือคนนะอยากจะได้ ซูซูกิไว้ใช้งานนะไม่ว่าจะเป็นรถกระบะ รถตู้นะครับนะซูซูกิเนี่ยคน เจอก็จะบอกว่าอ๋ออยากได้ซูซูกินะครับทรงสวยยิ่งเป็นรถตู้แล้วเนี่ยทรงค่อนข้างสวยนะครับแล้วก็ มันดูเท่เป็นแมนอย่างที่ผมบอกครับ ก็อยากจะได้ครับแต่เวลามาดูเรื่อง อะไรเนี่ย part ต่างๆทั้งภายนอกภายในอะไรประมาณนี้ถ้าเกิด เวลาเราเกิดอุบัติเหตุอะไรประมาณนี้มันก็จะหาค่อนข้างยากกว่าไดฮัตสุนะครับนะแต่ว่าไม่ใช่ว่าหาไม่ได้นะบางครั้งก็ต้องรออะไรอะบางชิ้นอะแต่ว่ามันก็ยังพอหาได้แหละครับแต่ว่าไดฮัตสุเนี่ยเขามีเยอะกว่านะ ก็อันนี้ก็เป็นข้อมูลแล้วกันนะครับสำหรับคนที่ เพิ่งหันมาชอบรถกระป๋อนะครับนี่ คันนี้เป็นรถจดประกอบปี53นะครับจดทะเบียนเป็นป้ายเขียวนะ เป็นป้ายเขียวนี่ก็คือข้างหลังนี่ก็จะ เป็นพื้นที่โล่งนะ สำหรับเอาไว้ขนของได้สบายครับแต่ติดเบาะไม่ได้นะครับเวลา เราเอาไปต่อทะเบียนนะครับนะก็ทำความเข้าใจกันด้วยครับถ้าอยากจะได้เป็นเบาะนี่ก็คือ ปกติแล้วจะราคาแพงนะ รถตู้เล็กที่มีเบาะเนี่ยจะราคาแพง เยอะเลยครับจะราคาแพงกว่าเยอะนะครับ อันนี้ก็ทำความเข้าใจกันไว้ด้วยนะครับ เป็นเบาะก็จะเป็นพวกป้ายฟ้าอะไรแบบนี้ป้ายดำอะไรประมาณนี้ครับนะแต่ป้ายเขียวเนี่ยมันจะถูกกว่า แล้วก็อเนกประสงค์มากกว่านะครับนะคันนี้เป็นตัว 660 cc ครับตระกูล K-Car แน่นอนครับเครื่องเป็นตัว F6A นะครับแล้วก็หัวฉีด Direct Coil ครับเกียร์ออโต้ครับ คันนี้เจ้าของบอกว่าทำสีมาใหม่นะครับนะเป็นสี 2K นะครับเพิ่งทำเสร็จทั้งคันนะครับ ล้อแม็กก็เป็นขอบ 14 ครับยางใหม่ครับ165 55 R14 ครับ ยางเป็น Bridgestone นะครับ R203 ครับนะ นี่ติดตั้งชุดรีโมท central lock ให้เรียบร้อยแล้วด้วยนะครับโอ้ พร้อมเลยนะครับสะดวกสบายมากครับฟิล์มนี่ก็ใหม่รอบคันครับ แอร์เย็นเพียงพอครับมีแอร์แบ็กด้วยครับ2ใบนะครับโอ้ อำนวยความสะดวกแล้วก็ความปลอดภัยมีให้ครบครับคันนี้พวงมาลัย power โอ้กระจกไฟฟ้าคู่หน้าครับนะที่กดจะอยู่ทางด้านขวามือครับเป็นแบบออโต้นะครับ ก็ ถือว่า เป็นรถที่มีอุปกรณ์ครบครันเลยนะครับที่ปัดน้ำฝนนี่มีระบบออโต้ด้วยครับมีปัดหลังให้ครบครับ ไฟหน้าตาเพชรครับเปลี่ยนใหม่ครับแต่ว่าเป็นเก่า ญี่ปุ่นนะครับนะไฟท้ายก็เปลี่ยนใหม่นะครับสปอยเลอร์หลังนี่เป็นวากอนนะครับ เบาะหลังนี่มี แต่ถอดออกไปนะครับนะอันนี้คือเจ้าของบอกว่ามีจะถอดออกไปครับจากที่ถ่ายรูปนะ ก็ ยังไงก็แนะนำให้ไปดูตัวจริงกันด้วยนะครับแล้วก็ถามเรื่องเบาะกันไว้ด้วยนะครับเพราะว่าคันนี้ เขาเป็นป้ายเขียวอะนะเขาเป็นป้ายเขียวเขาก็ต้องถอดออกนะครับแต่ว่าเขา บอกว่าเขามีนะครับก็เอาติดเอาไว้ใช้ได้ครับ ติดเอาไว้ด้วยก็ดีครับนะ คันนี้เครื่องดีนะครับสตาร์ทครั้งเดียวติดครับนะเจ้าของลงรายละเอียดไว้เช่นนี้ครับ ขับขี่ง่ายคล่องตัวครับ อะไหล่มีนะครับนะเจ้าของบอกอะไหล่มี เล่มเอกสารครบพร้อมโอนครับภาษีไม่ขาดต่อนะครับราคาผู้ขายตั้งไว้ที่ 195,000 บาทครับ 195,000 บาทใครที่อยากได้รถ ตู้นะ คันนี้ก็ ไปดูตัวจริงได้ครับนะรถคันนี้อยู่หาดใหญ่นะครับจังหวัด <laughs> ไป จังหวัดสงขลาครับอยู่หาดใหญ่จังหวัดสงขลานะครับมีบริการส่งขึ้นรถเทรลเลอร์ให้ได้นะครับนะ ก็ลงที่บางกรวยไซน้อยครับบวกไป 3,500 นะครับเจ้าของลงรายละเอียดไว้เช่นนี้ครับสนใจก็ติดต่อเจ้าของรถได้ผ่านลิงก์ด้านล่างคลิปนะครับนะขวามือด้านล่างที่เป็นลูกศรชี้ลงนะครับคลิกเข้าไปก็จะมีรายละเอียดขึ้นมาครับติดต่อผู้ขายลิงก์แรกครับลิงก์ทาง Facebook ที่ผู้ขายโพสต์ไว้ในกลุ่มนะครับ สามารถกดเข้าไปได้เลยนะมันก็จะลิงก์เข้าไปใน เบราว์เซอร์ แล้วก็ไปล็อกอิน Google ไปล็อกอิน Facebook ใน เบราว์เซอร์อีกทีนะครับ เพื่อมันจะได้ลิงก์เข้าไปใน Facebook นะครับนะ อันนี้ก็ ถ้าลิงก์เข้าไม่ได้ก็แสดงว่าเจ้าของรถขายไปแล้วนะครับ ในลิงก์นั้นจะมีเบอร์โทรให้เรียบร้อยครับ มี Facebook ติดต่อเจ้าของรถได้โดยตรงนะครับ โอเค สำหรับคลิปนี้ก็คงมีเพียงเท่านี้ครับ ฝากกดติดตามไว้ด้วยนะครับสำหรับคนที่ชอบรถเล็กรถเคคานะครับ เราเจอเราจะรีบ นำมาชี้เป้ากันนะครับ เพราะว่า คนให้ความสนใจกันมากครับ รถเล็กน่ารักแบบนี้นะ มันเป็นสไตล์อะครับนะ มันเป็นสไตล์ เห็นราคาแพงๆแบบนี้นะ ขายส่วนใหญ่จะขายได้นะครับนะ จะขายได้นะครับ ไม่ใช่ว่า แล้วก็ไม่ใช่ว่ารถเล็กๆแบบนี้คือคนไม่มีตังค์ซื้อนะเดี๋ยวจะเข้าใจผิดนะครับ คนส่วนใหญ่ที่อยากได้แบบเนี้ยเขาจะมีเผื่องบประมาณไว้ซ่อมบำรุง เพราะเขารู้อยู่แล้วครับ ว่ารถเป็นรถเก่านะ เผื่อเอาไว้ซ่อมบำรุงตอนได้ไปแล้วครับ ต้องเผื่องบไว้ด้วยนะ เอาจริงๆนะครับนะ อันนี้ผมก็เรียนตามตรงนะครับ ผมไม่ได้เป็นเจ้าของรถ แต่ว่า ผม ก็ชี้แนะครับสำหรับคนที่เพิ่งหันมาเล่นรถเก่านะ บางคนก็ไม่รู้ไง มีงบเท่าไหร่ก็คือทุ่มไปเลยครับ แต่เวลารถมีปัญหาเนี่ย ไม่มีตังค์ซ่อมครับ เป็นภาระ แล้วก็จอดทิ้งไว้ครับ แล้วก็ไม่ผ่านนะ หรือว่าบางคนก็คือมีงบน้อย แล้วก็ไปซื้อรถที่สภาพแย่ๆมาอีกครับ คิดว่าจะเอามาใช้ครับ มันไม่ได้นะครับ อันนี้ต้องทำใจไว้เลยนะ คนที่เล่นรถเก่านะ อันนี้ต้องเผื่อไว้ด้วยครับ คนที่ได้รถดีไปก็โชคดีไปครับ อันนั้นนะ ก็ ฝากกันไว้ครับสำหรับคนที่เล่นรถเก่านะ อันนี้ก็ต้องเรียนตามตรงนะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็คงมีเพียงเท่านี้ครับ ฝากกดติดตามไว้ด้วยครับ มีรถใหม่ๆท่านจะได้ไม่พลาดครับผมสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ